การบำเพ็ญทานเท่ากับเราหาทรัพย์ไว้ให้ตัวของเรา การบำเพ็ญศีลเท่ากับเราสร้างร่างกายของเราให้เป็นคนสมบูรณ์ ไม่พิการ ง่อยเปลี้ย บอดใบ้ การบำเพ็ญภาวนา เท่ากับสร้างจิตใจของเราให้เป็นคนสมบูรณ์ ทานไม่สามารถคุ้มศีลได้ แต่ศีลคุ้มทานได้ ส่วนภาวนาคุ้มได้ตลอดทั้งทานและศีล สามารถทำให้ทานบริสุทธิ์ และศีลของเราก็บริสุทธิ์ เข้าถึงสุคติสวรรค์ โลกุตระ และนิพพานเป็นที่สุด สมมุติคนหนึ่ง เกิดมาในตระกูลสูง มีทรัพย์สมบัติมาก และร่างกายก็บริสุทธิ์ทุกส่วน แต่จิตใจไม่ปกติ วิกลวิการ เป็นผีบ้า อย่างนี้จะมีประโยชน์อย่างไร เหตุนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอนให้อบรมจิตให้เป็นกุศล พระองค์ทรงสอนให้มนุษย์เป็นเทวดา เทวดาเป็นพรหม พรหมเป็นอริยะ จนถึงอรหันตขีณาสพเป็นที่สุด